สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่มีความเชื่อมั่นในรักแท้ การรอคอยการกลับมาของคนรักคำมั่นสัญญานะคะ รอเพื่อที่จะได้พบเจอกับความรักคนที่จริงใจของหัวใจเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ ด้วยความเฝ้ารอ ด้วยความคิดถึง ด้วยความห่วงหา จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณไหม สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน Eight of Swords Eight of Wands King of Wands The World The Empress The Sun Temperance The High Priestess Queen of Pentacles Five of Cups ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในตอนนี้โชคจะช่วยคุณไหม ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหม ในความรักในความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุน้ำ ช่วงนี้ตอนนี้ดูเหมือนคุณ เครียด เครียดสับสนวุ่นวายหัวใจเหนื่อย มันรู้สึกอึดอัด มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับทำอะไรไม่ได้ เหมือนถูกปล่อยถูกทิ้ง ถูกปิดตานะคะ ไม่สามารถแม้แต่ความคิดตัวเอง คิดอยากจะทำอะไรในสิ่งต่างๆ เพื่อคนรักเพื่อตัวคุณ คุณยังทำไม่ได้เลย มันเป็นความรู้สึกเหมือนถูกบังคับ ถูกให้อยู่ในมุมหรือในความรู้สึก หรือคุณคิดไปเองหรือเปล่า หรือคุณกดดันตัวเองมากหรือเปล่า ในความรักในความสัมพันธ์ จะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น เป็นการเฝ้ารอ เป็นการรอคอยความรักการกลับมาของคนดีๆ หรือการเริ่มต้นกับคนใหม่ๆก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดี เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา เป็นความรอคอย เป็นการร้องขอก็ได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากความเชื่อมั่น จากภายในจิตใจของคุณ จากอดีต จากความเจ็บช้ำในเรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้คุณทุกข์ ที่ทำให้คุณเสียใจ ที่คุณคิดว่าคงจะไม่เจอแล้วแหละ ความรักครั้งนี้คงจะไม่มีรักแท้อีกแล้วใช่ไหม คนดีๆ คนที่จะเข้ามาดูแลหัวใจคุณจะเจอหรือเปล่า มันเป็นการร้องขอ มันเป็นการคิด คิดแบบย้ำ คิดแบบซ้ำไปซ้ำมา ขอให้ได้พบ ขอให้ได้เจอ มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วบางครั้งคิดเยอะอะ ชาวธาตุน้ำ จนบางทีตัวคุณรู้สึกสับสน ในความจริงกับความฝัน หรือมันเป็นในเรื่องของ คิดมาก คิดแบบไม่ปล่อยวาง คิดอยู่ตลอดนะคะ แต่มันก็เป็นความเชื่อของตัวคุณว่าสักวันมันจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คุณเหมือนคุณรอใครบางคน รอคนที่ใช่ รอคนที่เขาที่จะเข้ามาเพื่อที่จะดูแลหัวใจคุณ เหมือนมันรู้สึกว่ามันต้องมี มันต้องเจอ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลา เหมือนคุณรออะ เหมือนคุณรอคู่แท้ของคุณ คุณรอเนื้อคู่ของคุณอยู่ คุณรอคนที่ใช่ แล้วคุณก็เชื่ออย่างนั้น คุณเชื่อว่ามันต้องมีสิ แต่ว่าโอกาส แล้วก็วันเวลา เราจะได้พบ เราจะได้เจอกันณตอนไหน แค่นั้นเอง ที่ผ่านมาคุณมีความสุขนะคะ สิ่งต่างๆ สมหวังต่างๆ ในความรัก มันก็ มันก็ดีอยู่ มันก็ดีอยู่ แต่มันดีใน ในระดับหนึ่ง แต่ในใจของคุณน่ะ คุณคิดว่ามันต้องดีกว่านี้ มันต้องไปได้สวยกว่านี้ มันต้องดีกว่านี้ บางครั้งคุณยังสับสนในอารมณ์ ในความรัก ในสิ่งที่เป็นอยู่ ว่ามันใช่ไหม บางครั้งก็รัก บางครั้งก็ทุกข์ เป็นความรู้สึกที่ ที่อยากหลุดพ้น แต่ก็ยังอยู่ในห้วงอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ มันสับสนในอารมณ์ The Sun มา มันจะเป็นโชคชะตา มันจะเป็นลิขิต มันจะเป็นความ ความสุข ความหวัง สิ่งต่างๆ มันจะเข้ามา คุณจะได้พบคนที่อายุเยอะมากกว่าตัวคุณ เขาเดินทางมา เขาดูเข้มแข็ง เขาดูมั่นคงมากในความรู้สึก ในจิตใจ ในแววตาของเขา เขาดูชัดเจนกับคุณ เขาดูจริงใจ และเขาเป็นคนที่มีความคิด ที่หนักแน่น ที่เป็นผู้ใหญ่ ที่คุณอยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่น คุณอยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถฝากชีวิตของคุณไว้กับเขาได้เลย เขาเป็นคนที่ดูอบอุ่น ดูมั่นคง และเขาเป็นคนฉลาด เป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มองการไกล อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับตัวคุณ ถือว่ามันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะได้รับนะคะ เป็นความสุข เป็นความหวัง เหมือนคุณได้รับแสงสว่าง เหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นภายในจิตใจ ภายในหัวใจคุณ คุณได้พบกับคนเนี้ย แล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากทำอะไรก็ได้ อยากเที่ยว อยากคิด อยากพูด อยากทำอะไรก็ได้ อย่างน้อยก็ยังมีเขาคนนี้ที่คอยดูแล คอย support ดูแลคุณอยู่ ไม่ห่างไกลไปไหน มันแตกต่างจากที่ที่ผ่านมาที่เป็นไปที่ความรู้สึกที่เหมือนตัวคุณแบบทำอะไรไม่ได้ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนคุณเก็บกด หรือมันเป็นแรงกดดันอะไรบางอย่าง คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ต่อจากเนี้ย ถ้าคุณได้พบกับคนคนนี้ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น แล้วคุณอยากทำอะไร คุณรู้สึกว่าคุณอิสระมากขึ้น เหมือนนกที่ถูกปล่อยออกจากกรง ตัวคุณจะดูสดใส ดูมีความสุข ดูมีออร่า เป็นความรักที่มันมันอิสระมากขึ้น แล้วก็สามารถพูดคุย คิด แชร์ความคิดเห็นประสบการณ์ต่างๆ คุณอยากเล่า ถ้าคุณได้พูด คุณได้เจอคนที่เข้าใจ คนที่ เข้าใจในตัวคุณ แล้วคุณสามารถพูดได้ทุกเรื่อง คุณพูดได้ทั้งวันนะคะ ขอแค่มีคนรับฟังนะคะ พอคุณได้พูดแล้วคุณจะรู้สึกสบาย คุณจะรู้สึกโล่ง คุณจะไม่รู้สึกอึดอัดอยู่ภายในจิตใจ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่มันนอกจากความรักแล้วมันมาด้วยความเข้าใจ สามารถที่จะแชร์ความคิดกับคนที่คุณรักได้แบบมั่นใจ ไม่ต้องกัก ไม่ต้องหวง ไม่ต้องมีความลับอะไร คิดยังไงก็พูดออกไป ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้น มันรู้สึกโล่ง ปลอดโปร่ง สว่าง สะดวกสบายมากขึ้น บางทีตัวคุณก็ต้องปรับนะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพื่อชีวิตมัน มันจะดีขึ้นมากกว่านี้ จะได้พบใครบางคน ต้องมีการโยกย้าย บางคนถึงขั้นย้ายถิ่นฐานเลยก็มีสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน นะคะ ย้ายถิ่นฐาน ย้ายบ้าน หรืออะไรบางอย่าง มันเหมือนมีการโยกย้ายเกิดขึ้น มีการปรับ มีการเปลี่ยน บางคนข้ามประเทศเลยก็มีนะคะ ข้ามจังหวัด ข้ามประเทศ หรือโยกย้ายเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือบางครั้งมันรวมถึงในเรื่องของการปรับ ปรับในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณนะคะ ปรับเพื่อที่จะให้มัน balance ให้มันจูนเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่ง ให้ ให้ความคิด ให้ทัศนคติอะไรที่มันบกพร่อง มันไม่ มันไม่สามารถที่จะเข้าหากันได้ก็มีการปรับ มีการปรับ มีการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้น บางทีอารมณ์คุณอะมันจะขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวบางครั้งคิดอีกอย่าง ทำอีกอย่าง แต่ในมุมที่ ที่เป็นข้อเสียมันก็มีจุดเด่นของคุณ คุณมักจะมีลางสังหรณ์อะไรพิเศษเกิดขึ้นล่วงหน้า ถ้าเจอคนที่ใช่ มันก็ใช่จริงๆ แต่ถ้ามองแล้วคนนี้ไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ มันเหมือนมันมีอะไรมาดลจิตดลใจ มาเตือนคุณอยู่แบบเนี้ย แล้วคุณก็จะใช้ในเรื่องของความรู้สึก ซิกเซนส์ของคุณมากในช่วงนี้ ตัวคุณดู ดูสดใส ดูมั่นคง ดูสมบูรณ์นะ Queen of Pentacles ดูมั่นคง ดูสดใส ดูสมบูรณ์ แล้วก็ดูเพียบพร้อม เป็นคนที่พร้อมละ พร้อมในการใช้ชีวิต บางคนพร้อมในการเป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นภรรยาที่ดีของสามี เป็นสามีที่ดีของภรรยา คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนความพร้อม พร้อมละ พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ พร้อมที่จะมีคู่รักที่ดี แล้วก็อยู่ด้วยกันด้วย ด้วยความเข้าใจ นอกจากความรักที่ดี คู่ที่ดีแล้วมันยังรวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งต่างๆ คือมันอุดมสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้ชีวิตที่ที่อิสระไปเที่ยวไปทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจปรารถนา คือมันเป็นพลังงานในเรื่องของความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจที่มีให้กันที่เกิดขึ้น เป็นความจริงใจที่คุณตามหา ที่คุณเฝ้ารอ ที่คุณทุกข์หนัก บางคนครึ่งชีวิตก็ยังไม่เจอ แต่ต่อจากเนี้ยเหมือนคุณจะได้พบแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นในรักแท้ในสิ่งที่จะเข้ามา รักแท้มันต้องมี แต่ว่ามันจะเข้ามาในช่วงไหน แต่ว่าจังหวะตอนเนี้ยคุณจะได้พบได้เจอคน ที่ใช่ เจอคนที่ตรงหัวใจ แล้วเขารับในสิ่งที่ที่คุณเป็นได้ ในตัวตนที่คุณเป็นอะ เขารับได้ เขาดูอบอุ่น เขาดูมั่นคง เขาจะอยากดูแลคุณ อยากทนุถนอม อยากทำให้คุณมีความสุขในทุกๆครั้ง ในช่วงเวลาที่อยู่ ที่อยู่กับเขา ไม่อยากเห็นคุณเครียด บางทีบางครั้งคุณยังแอบเครียด แอบน้อยใจอะ ส่วนมากจะน้อยใจมากกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาคิด เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำ อะไรที่มันผ่านไปได้ อะไรที่มันให้อภัยซึ่งกันและกันได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าเอามาคิดเป็นประเด็น ให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ พอดูจากหน้าไพ่ส่วนใหญ่แล้วคุณมีแต่ความสุข แล้วดีแล้วที่เขาเข้ามา แล้วเขายอมรับการเป็นตัวตนของคุณ และเขาดูแลคุณใส่ใจคุณ จนคุณบางคนนะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน เหมือนคุณเปลี่ยน เปลี่ยนไปอีกคนนึงเลย เปลี่ยนเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเอง เป็นคนที่ดูเพอร์เฟกต์ แล้วก็มีออร่ามากในช่วงนี้ อาจจะเกี่ยวกับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่สวยงาม มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น และก็ คุณมีความสุข พอคุณมีความสุข คนที่เข้ามาอยู่ใกล้ คนรักของคุณ เขาก็พลอยที่จะมีความสุขไปกับคุณด้วย เห็นมองดูแล้วคุณ คุณดูมีเสน่ห์ในตัวในตัวตนของคุณนะคะ ในตัวตนของคุณ มันเปล่งประกาย มันส่องแสงสว่างออกมาด้วยความรู้สึกที่ที่รักตัวเอง แล้วก็มันเป็นพลังงานที่ที่ดี มันจะดึงดูดคนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวคุณอย่างง่ายดาย ให้คุณเปิดใจ แล้วก็ให้คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณขอร้อง ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในความรัก มันต้องมีสิ มันต้องเจอสิ ในความรักที่ดีที่ใช่ คนที่เป็นคู่ มันต้องเจอ คือมันเป็นความรู้สึกที่คุณคิด คิดแบบย้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนั้น แล้วบางคนก็รอ ชาวธาตุน้ำ บางคนรอมานาน นานหลายปีเหมือนกันก็มีนะคะ แต่เพิ่งได้เจอ แต่เพิ่งได้พบ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูแลหัวใจตัวเองให้ดี แล้วก็ความรักที่มีเข้ามาก็ต้องใส่ใจนะคะ ใส่ใจให้มากขึ้นนะ ใส่ใจให้มากขึ้น เพราะว่ามันเป็นโอกาส มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เจอแล้วนะ อย่าพลาดโอกาส อย่าเสียเวลา กับสิ่ง กับความรักครั้งใหม่ กับคนใหม่ที่จะเข้ามา เพื่อที่จะดูแลหัวใจคุณนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้จะให้พิเศษสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎ ราศีพิจิก มีน จะดูเจาะลึกให้ของชาวราศีกรกฎว่าคนรักของคุณคือใครกัน คนรักของชาวราศีกรกฎเป็นใคร Four of Cups Eight of Swords Justice สำหรับคนรักชาวราศีกรกฎ มีชาวธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณ กรกฎ พิจิก มีน แล้วก็ราศีเมถุน ตุล กุม นะคะ เขาพยายาม เขาพยายาม บางครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ ที่ตัวเขา เหมือนเขาเหนื่อยหรือเปล่า ในบางอารมณ์ บางทีเขารับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณค่อนข้างที่จะ ถ้าคุณ ถ้าคุณเครียด ถ้าคุณนิ่งแล้ว คุณก็ดูน่ากลัว เขาก็เลยดู ดูเหมือนว่าบางครั้งเขาก็เหนื่อยนะ เหนื่อยใจ แต่เขาก็สู้ เขาก็ยังมองว่าความรักดีๆก็ยังมีให้กันอยู่นะคะ ความรักดีๆก็ยังมีให้กัน แต่เขาก็อาจจะน้อยใจบ้างในบางครั้ง ในบางอารมณ์ เป็นความรู้สึกที่ เขาไม่ไปไหนหรอก แต่แค่เขาเหนื่อย บางทีเขาก็อยากหยุดพัก อยากหยุดพักบ้างนะคะ อยากหยุดพัก ไม่อยากที่จะตามใจอะไรคุณ คุณมากเกินไป เพราะบางครั้งก็เหมือนคุณเอาแต่ใจในบางมุม เขาดูว่าบางครั้งคุณก็อาจจะทำตัวเหมือนเด็กบ้าง งอน งอนเก่งอ่ะ อืม เขาก็อาจจะเหนื่อยบ้าง บางทีเขาอาจจะหลบ หลบมุมไป อยู่ในมุมของเขา อืม เมื่อสบายใจ ใจดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆมาคุยกันก็ได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ไปไหน เขาก็ยังอยู่อยู่ณตรงนี้ แล้วก็ ชาว ราศีเมถุน ตุลกุม คนนี้ดูจริงจัง ดูจริงจังในความรักที่มีให้ แล้วก็ดูหนักแน่น เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเหมือนกัน รักก็คือรักนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักที่มัน มันค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่เขาค่อนข้างที่จะคิดมาก เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต แล้วเขามักจะซีเรียส ถ้าเขาได้พูดอะไรไปแล้ว บางครั้งเขา เขาอาจจะอารมณ์ร้อน หรือเขาอาจจะเอาแต่ใจของเขา ก็อยากให้คุณพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนใส่กัน เดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจด้วย หัวใจจริงๆนะคะ ด้วยหัวใจจริงๆ ต้อง ต้องพูดคุยกัน ถ้าเขาร้อนคุณก็ต้องเย็นนะคะ อย่าปะทะกันนะ อย่าปะทะกัน เพราะว่ามันเป็นความรักที่ เหมือนคุณได้ ได้เจอแล้ว ได้ ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นความรักที่ เป็นความรักที่มัน มันใช้ชีวิตมันไป มันไปพร้อมกันแล้วนะคะ อย่าเอาเรื่องเล็กๆมา มาเป็นปัญหาในครอบครัว ในชีวิตคู่ ในความรัก ใช้เหตุผล ใช้เหตุผลความจริงนะคะ อย่าใช้อารมณ์ ไพ่บอกว่า justice ใช้อารมณ์เหตุผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ ใช้ <laughs> ขอโทษค่ะ ใช้เหตุผลนะคะ ใช้เหตุผลความจริงใจนะคะ ความรักที่มีให้ความห่วงใยอะไรก็แพ้ความดีงาม อย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ บางครั้งมันเหมือน ต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกอะไรบางอย่างก็ ก็ดูแล้วกันนะคะ ว่ามัน มีเหตุผลสมควรไหมในการตัดสินใจนะคะ ในการตัดสินใจสำหรับชาวธาตุน้ำ ต่อไป ราศีพิจิกนะ คนรักของคุณเป็นใครกัน The Moon Queen of Swords The Lover The Lover มาก็แบบ happy มากแล้ว เป็นคู่นะคะ พิจิก เป็นคู่ เป็นความรักที่ ที่มันสมบูรณ์ ที่มันพรั่งพร้อม ที่เขาพร้อมที่จะเข้ามาดูแลตัวคุณ เป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ตามหาที่โหยหากันมาอย่างยาวนาน เป็นความรักที่หอมหวานมากเลยนะคะ เหมือนแบบมันมีพลังดึงดูดทั้งสองคนเข้ามาเจอกันโดยอัตโนมัติ เป็นพรหมลิขิต เป็นสิ่งต่างๆที่ถูกกำหนดลิขิตไว้ให้ได้พบเจอกัน จะเจอคนที่มีตำหนิ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่เขาชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ เขาดูเด็ดเดี่ยวมาก เหมือนเขาดูอ้างว้าง เขาอาจจะโสดมานานนะคะ โสดแบบในสถานะม่าย พ่อม่ายแม่ม่าย แต่เขาก็รักคุณ เขาจะจริง จริงจัง จริงใจ อยากที่จะอยู่กับคุณนะคะ อยากใช้ชีวิตคู่ มันเป็นความรัก บางครั้งเขาก็เหนื่อย เขาไม่สามารถที่จะพูดอธิบายเรื่องราวมากมายภายในใจให้คุณได้ ได้ฟังให้มันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาก็เฝ้ารอ เฝ้ารอเพื่อที่จะมาพบคุณ นี่ไง The Lover นะคะ เป็นไพ่คู่ เป็นไพ่ความรัก เป็นคนพิเศษของหัวใจซึ่งกันและกันที่จะได้พบกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่มัน ที่มันสมบูรณ์ ที่มัน balance ที่มันกลมเกลียวกันไปนะคะ กลมเกลียวผูกใยสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงเข้าหากันทั้งหัวใจคุณนะคะ แล้วก็ดวงใจของเขา เป็นความรักที่เหมือนตามหากันน่ะ แล้วได้พบเจอกันนะคะ ได้พบเจอกัน เป็นความรักที่ดีนะ สำหรับพิจิกนะคะ เป็นความรักที่ดีงามมากเลย ต่อไปราศีมีนนะ คนรักของคุณคือใครกัน สำหรับชาวราศีมีน King of Cup Five of Wands Seven of Wands เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเหมือนกันกับคุณนะ แล้วก็อีกคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดูห่วงใย ดูเขาแอบส่องคุณอยู่ เขาไม่กล้าที่จะเข้ามา แต่ด้วยหน้าไพ่จากรวมใบใหญ่ๆที่เกิดขึ้นคือช่วงนี้มันเป็นโอกาส มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้พบได้เจอความรักแท้อยู่แล้ว คนที่แอบมองแอบส่องคุณมาอย่างยาวนานมาอย่างไกล เป็นคนที่มีอายุนะคะ อืม แอบมองแอบส่องคุณอยู่ ไม่กล้าเข้ามา เป็นคนที่ห่วงใยคุณอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกล เนี่ย จะเปิดตัวแล้วนะคะ จะชัดเจนแล้ว บอกว่ามันเป็นความรักที่ดีงาม เป็นการเริ่มต้นความรักไปพร้อมๆกัน เป็นเป็นโอกาสความสุขความสมหวังที่จะได้เปิดนะคะ ที่จะได้พูดคุยกัน บอกแล้วว่าเข้ามาจีบนะ ขอเริ่มความสัมพันธ์จะได้ไหมนะคะ เดินทางเข้ามา บางครั้งอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาที่เกิดขึ้นบ้าง ระยะ ระยะทาง ระยะห่างเวลา ด้วยวัยอายุที่ห่างกันก็ได้ แต่ก็ไม่ ไม่เกิน ไม่เกินกำลัง ไม่เกินแรงต้านทานของหัวใจไปได้ ด้วยความซื่อตรง ด้วยความมั่นคง ที่อยากจะเข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับตัวคุณ อีกคนชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนนี้บางทีเขามีในเรื่องของ บอกไว้ก่อนว่าชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่คารมดี บางครั้งบางอารมณ์เขาอาจจะเจ้าชู้นิดๆ เขาชอบบริหาร เขาชอบหว่านเสน่ห์ไปให้กับผู้คนมากมาย แต่ภายในใจของของเขาแล้ว คุณก็คือที่หนึ่ง เขาก็ยังรักคุณ เขาก็ยังเชื่อมั่นในความรักที่มีให้กับคุณด้วย ด้วยความจริงใจ แต่ภายนอกอาจจะดูเหมือน เหมือนเขาเจ้าชู้ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใคร เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะจีบใคร ที่จะคบใคร เขาคบไปทีละคนนะคะ เขาเป็นคนที่คือชีวิตพื้นฐานเขาอาจจะเคย เคยทำตัวแบบเนี้ย แต่ถ้าเขาได้เจอคนที่รักเขาจริง คนที่เข้าใจเขาจริงๆ เหมือนกันกับคุณนะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ เปลี่ยนใจ เพราะดู เพราะดูจากหน้าไพ่ซะส่วนใหญ่ มันเป็นความรักที่มันเป็นความเข้าใจ เป็นการเริ่มต้น ความสุข ความสมหวัง ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ อันนี้เป็นของราศีมีนนะ ราศีมีน เพราะฉะนั้นตัวคุณต้อง ทำ ทำบางสิ่งบางอย่าง ทำอะไรที่ ในลักษณะในตัวคุณที่คุณมีจุดเด่นของคุณ ข้อดีของคุณ อะไรที่เด่น อะไรที่ดี อะไรที่รู้ว่าจะต้องเอาใจเขายังไง หรือ คุณจะรู้ด้วย ด้วยความเข้าใจ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ และมันต้องเจอกับตัวเอง แล้วคุณจะสามารถพิชิตใจเขาได้ พอคุณพิชิตใจเขาได้ เขารักคุณ เขาเข้าใจคุณ เขา เขาเชื่อใจคุณ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณอยากได้อะไร มันก็ง่ายในการขอร้องนะคะ อืม เพราะว่าชาวธาตุไฟอ่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรัก รักแรงรุนแรง บางทีก็ขี้หึงขี้หวงก็มีนะ ในบางอารมณ์ แต่เขาจะมีเสน่ห์มาก มีแต่คนมากมายตกหลุมรักเขา ไม่เว้นแม้แต่ตัวคุณ แต่เขาก็จะเลือกคบเฉพาะคนที่ คนที่เข้ากับเขาได้ คนที่มีในเรื่องของ คือพูดถึงความรักล่ะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ ถ้าได้เจอกับตัวเองก็จะรู้ว่าใช่หรือไม่ แล้วก็จะรู้ด้วย สัญชาตญาณด้วย ด้วยซิกเซนส์ของแต่ละคนเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมาเจอกัน ไม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นบุพเพสันนิวาส เป็นปาฏิหาริย์ เป็นโชคชะตาที่จะได้มาพบมาเจอ แล้วแต่ว่าจะกำหนดมาในช่วงระยะ เวลา บุญกรรมของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็หมั่นทำดีไว้เยอะๆนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ